อ่ะสบายดีพี่น้องวัสุขุสุคน หับส้มบรรยากาศอยู่ทงไห่ทงหน้าบอน หน้ากกหน้าข้าวเถาแม่ต่อเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้สิพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งลูกสะใภ้ผู้ที่สองของเถาแม่ เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่หยังกินยามมื้อเช้าเนาะเพราะว่าเฮามาตอนเช้าเด้ตอนนี้ อันนี้ก็คอกเป็ดคอกไก่เพิ่น ส่วนทางนั้นก็สิเป็นห้องน้ำเนาะ แล้วก็คอกเฟือง อันนี้แม่นเทียงนาเพิ่น เทียงนาก็คือแม่น้องคอมอันว่าในคลิปก่อนนั่นแหละเพราะว่าเทียงนาตัวนี้ก็เป็นเทียงนาตั้งแต่ กกแต่ข้าวตั้งแต่พ่อกับแม่น้องคอมเพิ่น ปลูกอยู่นี่แหละแต่พอดีบัดนี้ ลูกชายของผู้ที่สอง ลูกชายผู้ที่สองของเพิ่นนะอ้ายเฮานี่ เอาลูกเอาเมียมาอยู่นี่เพิ่นก็หน้าทงนี้เพิ่นก็มอบให้ลูกชายผู้ที่สองเพิ่น สำหรับลูกชายผู้ที่สองเพิ่นนี่ก็มีลูก3คนเนาะ ยิงสองชายหนึ่ง ขึ้นเทิงเถียงเลยเด้อ เฮ็ดหยังกินเด้อน้อย
กำลังสิลาบปลาเมื่อวานนี่ไปหน้าไฟกบ
เออ สบายดีน้องเมย์
สบายดีทำไมลูก
สบายดีนะแม่ อาย <laughs> อันนี้น้องไอ้แตงโมนี่ชื่อเมย์ เป็นเอื้อยของเงยหมก ป้าตัวเครือกล้วยสมากระดอกกระเดียแท้อันนี้ อยู่ใกล้น้ำขี้สีกมันเลยสมางามเอาว่าสั่น เออ มากับพาร้านลุยงานว่าสั่น ให้คนก่อนดินก่อนใหญ่ไปบองไว้น้ำหมู่นั้น บ่ได้อยู่ละอยู่สื่อเลย
คนดูเลย
โอ้ยอยู่ละบ่เป็น เห็นยังแม่ตุ สบายดี
สบายดี
อันนี้แม่ตุเป็นอันแม่เฒ่าของพี่นางเฮา แม่ของแม่พี่นางได้เป็นแม่เฒ่า แต่ว่าแม่ของพี่นางเองหั่นเพิ่น เสียแล้วอยู่กับแม่ตู้ ลูกเคยเพิ่นก็บ่อยู่ดอกอ้ายเฮานะ ไปปากเซ่พุ่น ไปเฮ็ดเวียกซอยน้องทราย เฮือนเพิ่นก็เขียนไว้เฮือนน้อยสายลมเย็น
บัวกินมาแล้วเฮือนก็ได้
กินบ่แลบตูมน้อยนี่กะ อ้าว
อยู่ได้
ครัวพี่นาง เลิกขักเนาะน้องเนาะ อันนี้เพิ่นต้มปลาสิลาบปลา
มันสิลาบปลา
สงสัยสิได้มาห่วมผ้าขาวเศร้าอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พาอีแม่มาเล่นลูกสาวแล้วเมื่ออยู่น้ำลูกเคยอยู่เมืองนอกเนี่ยเราง่วมเราเงา
เอาหัวสิหายเล็กน้อยเอาอันแนวกินไปส่งให้อยู่
มื้อนี้
เออ
เออ
กินข้าวแล้วใช้สิเพิ่นเอาอันหมาห้อยกับป้ามาส่งให้ย่าว่ะนะ
เออ หอยไปงมบ่หอยน่ะ
เด้นี่เคยไปงมเมื่อวานกับเป็นตึกปลาอยู่น่ะได้อยู่พอกินอยู่
อืม เออได้หลายเติบได้นะพี่น้อง
ในปลาเพิ่นกะ
นี่บ่ ปลาออกมาจากตู้เย็น หน้าดงผู้จะเมื่อ หน้าในโนนชมพู่นี่ สั่นไว้ถั่วใบบ่วงเพิ่นกะ คักพี่น้องเอ้ยแบบบ้านๆ สวนครัวเพิ่นกะนี่แหละ <laughs> หลังอันนี้เลย หลังครัวนี่
ไม่เสียงผิดเฮาเราอะให้แหละ
เที่ยงเพิ่นก็อยู่กับทงไห่ทงหน้าตื่นมาก็สัมผัสกับบรรยากาศทงไห่ทงหน้าเลยพี่น้องบรรยากาศอากาศปลอดสารพิษ โอ้ยเป็นตาอยู่ตาเศร้าขึ้นยังนี่พี่น้อง ตื่นมาก็แนมลงทงไห่ทงหน้าก็เห็นโลดพู เออแจ้งกลางปางคือกันกับเพื่อนแม่น้องค่อมมันแหละ แนมลงทงไห่ทงหน้าเห็น ทงเห็นทา
ปล่อยแล้วงัวเฮาน่ะแม่
ผู้แม่เฒ่ากับหลานกับย่า ย่ากับหลานแม่เฒ่ากับหลานพูนเซลๆอยู่พู พากันเฮ็ดอะนะ ค้นขี้ดินเฮ้ยก้อนได้ใหญ่แล้วก็สั่งให้หลานเล่าค้นใส่หัว ใส่บอนมันเป็นคุ้มเป็นอันนั้นเด้ เด้
เฮาแป้งเดินนี่นะ ลูกก็บ่ได้3 มื้อ
เจ้าอันใด เออ
คุ้มมันรถอันเหยียบนั่น บ้านนี่ก็ยังนอนอยู่คุกอยู่
เออลูกหลานบ่อยู่นะงอมเงาห้วยคนค่อยอยู่นำกันเนาะ
คือทอดร้านหั่นแหละ
เออ
แก่ไป
อืม พาไปแล้วห่อหอบแล้วเนาะ
ห่อหอ
ไปแล้วสว่างบ่
ไปเลยผัด
ใครแน่
แซวๆผัดลูกเขาผัดลายเนาะ
เออ
ใครแน่
เออ
ได้มือหนึ่งช่องมือว่าโอ้ยกูอยากเมื่อเด็กกูคือห่อร้านกู
เออ
เขากับแกมาส่ง
เออ
ลกไปลกมาว่างั้น
เออ <laughs> ยายนี่เพิ่นก็ร้านเพิ่นไปอยู่นำร้านเคยร้านสาวไปอยู่นำร้านเคยเพิ่นเหงาเพิ่นว่าเอานะ เพิ่นคือทอดร้านเพิ่นก็พาเลาะ ร้านเพิ่นพาเลาะพาป่วงคือกันว่าซั่น
ไปได้บ่ได้ก็คือ
ตอนนี้เอื้อยไผเพิ่นกำลังสิลาบปลา สบายดีกันหน่อย
สบายดี
สบายดีอันนี้ลูกไผ่เฒ่าแม่เด้อนี่พี่น้องเอ้ย ลูกไผ่อันเมียของลูกชายผู้ที่สองเพิ่น เมียลูกชายกกเพิ่นก็มามื้อส่งเสานางกันแหละลูกชายกกเพิ่นน่ะนะ แต่ว่าลูกชายผู้ที่สองนี่บ่ค่อยเห็นหน้าดอกฮะก็มาแต่ทำงานเลี้ยงงัว วาง ดำนาแล้วเนาะ เดือน10เนาะใกล้สิเกี่ยวข้าว ตอนนี้กำลังสิลาบปลา
เบิ่งหลานเพิ่นก็โกโซ
ก้มกูจูดกุเจดอยู่ สบายดีก็มีแต่ผู้อายพากันปบแซว
ใช่ว่าจะเขากล่องไหม
ๆ บ่ลึง
ก็ว่าโอ้ดีนะแต่สบายดี
สบายดีป้าลุงแล้วเฮ้ย
อยู่อันหัวใจมัน
ตำเนื้อปลาละเอียดใส่ข้าวคั่ว
จนว่า นอนกะ
เขาขัวลงอย่างตามใหม่
บ่หลับ
คือ น้ำก็ยังบ่ทันเลย
บ่ทันได้เย็นคักบ่พอดีอุ่นๆ เพิ่นต้มนะเพิ่นอันน่ะปลาแดกนะเพิ่นลวกเอาได้เพิ่นบ่ได้ต้มใส่กัน
แล้วหาจาก สุด <laughs> อยากมันเมนประเดะ
อย่ามันตุ้งโหดวะ
<laughs> โอ้ยเหลือมตาไหมมีด
เหลื่อมตามีดนางเมแวบวับแวบวับ
จอดมักเกลือ ก็เลยปานใด ใส่ผงชูรส
โอ้นัวเติบได้นี่พี่น้องเอ้ยพอ
<laughs>
สรุปแล้วมาเบิ่งไผเฮ็ดกินนี่มีแต่คั่วแม่น้องคอมเด้อใส่แป้งนัวน้อยกว่าหมู่ ยามใดก็ได้
ก็นั่นเถาแต่ว่า
โอ้ยจักแลหน้าเหี่ยวหมดแล้ว
<laughs> ได้กินผงชูรสเขาว่านานเถา
โอ้ยเสียงไก่เพิ่นก็ เสียงแจ้งเสียงชัดเจนขนาด
เอาไก่ผูอัน ตัวเดียวนี่แหละ
แจ๊ะบ่ไก่แจ๊ะบ่
แล้วไก่ตีได้นี่นะ
โอ้
สื่อน้ำมันลุงน้อย มีแต่ไก่ตีเอามา
ใส่น้ำลงไปอีก
กำเล่า
แห้งข้นแห้งขึ้นแล้วว่าค่อยๆทยอยใส่น้ำลงไป
ใส่เถื่อละน้อย <laughs> เห็ดคือลุงป้านะมอยเป็นป่นเลย
ลูกปลานะใส่บาดเดียวเลยบ่
เอาบนใส่น้ำมัน น้ำห่อน <laughs> ลวกมันก็เป็นป่นเนาะ
<laughs> มันก็สุกเลยเลยเนาะ
หากระโปรงออกมาไปถอกจวกใส่
<laughs>
<laughs>
โพสต์มาแล้วทำไม
อันนั้นบ่เห็นบ่เอื้อยนะเป็ดถีดว่ามื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่นน่ะมันยังมันขาว
เขาโขเอาลงอีกวะเนี่ย เออมันขาวตื่มกับกว่าอีก เกินหน่อยเพิ่นใส่เกลือลงไปบางได้นี่นะถ่ายท่าโพดพี่น้อง
คน
มันจางก่อนนะเอาเกลือละลายใส่น้ำ เจาะลงไป
เขาย่อเสาแล้วเลยได้
เออเมซอยผักหอม
อยู่ในคูนในนั่นเลยวะเขาจะไปเห็นในเฮือนลงบุญ
พุ่นนะจวดจัดจวดจัดผู้ซอยหอมกะ
จักว่านี่ผู้ที่เห็นไปก็เห็น
หอมลงไป หอมเต็มที่
ซอยเบิดอีหลีเนาะ
นี่เท่าไรใส่ให้เบิดนางเมว่ะบ่ต้องจงไว้เราอะหมักหอม
ต้องอ้อมเคาะมันบ่ใส่เบิดเลย
เออ
พูด ไปสมพูดสมพูด
เจ้าหน้าพอจมเจ็บแอวซะเจ็บแข้งเจ็บขาซะ
เออ
ร้านเก็บก้อนที่ดิน
เออ แล้วก็เขี่ยน้ำมือสิแล้ว
อย่าละ
ไว้อยู่
ความสุขของเรา
เออ ความสุขของเราเราได้เห็นเราผ่อนคลายเราหมักนั่นน่ะ
ได้ว่า
ว่าเพื่อนเท่าแม่ <laughs> ว่าเพื่อนเท่าแม่กับร้านเพิ่น
เราได้เห็นได้ว่า
พากันค้นขี้ดินสนั่นอยู่
อยู่กับร้านแล้ว เราได้ปาก
เออ
แล้วเมียมันเจ็บปวด
มากับร้านแลนล่ะแซ่ๆแล้วก็ยิ้มได้ แล้วก็เริ่มเว้าดังขึ้นดังขึ้นลุงสิแม่นม่วนในใจแหล้ว
เห็นร้านเซลเซลใส่ว่า
เออร้านแหลนแซ่ๆ
ตะกี้ว่าสิให้เพิ่นนั้น ให้ร้านไปส่งแนวกินให้เพิ่นอยู่เฮ็ดกินแล้วอะ
อืม อืม
เอามาห้อยเอาปาก
สำเร็จเสร็จสิ้น
แซ่บ
เมนูลาบปลา
หัวอยู่บ่
คั่ว
หญ้าแล้วก็ขูเอาแหละเราก็บ่กินดิบ
เออ เราบ่ค่อยกินดิบได้แม่นะอืม ข้าวนั้นดิบก็ได้สุกก็ได้บ่ปัญหา
จงไว้แน่
ไผแน่สิกินดิบ
กินอยู่จะคำ
เนี่ยแม่ตู้กิน เฮาก็บ่ต้องจงเผื่อหลายดอกดิบนะส่วนหลายเฮาก็เน้นสุก
บ่ค่อยกินดิบเด้อ
ขัวลาบปลา
ปลาบ่กินดิบ
ไม่ใช่ก็คือบ่เอาหยามา
ขึ้นก่อนโลดเขาว่าบ่มันลานผัดวันมาก่อนเลย มันห่างแน่
สิขึ้นบ่ได้บ่
จองขึ้นจองลง
ค่อยขึ้นแล้วคันใดจะคันสี่หาคันน่ะ
พอคอมเรากินข้าวกับหยังละบัดนี้อยู่เฮือนคนเดียว
ยังมีแกงหน่อไม้ อยากน้ำตู้หั่นแหละลูกซีนลูกเสิร์
แนวกินนะ
อ่า น้ำไก่สู้บ่แล้ววะ
น้ำไก่น้ำงัว
น้ำงัว น้ำไข่น้ำ แน่แน่
<laughs>
ลงมากินตะหล่างพี่ได้แล้ววะ
ปะโถ
โอ้ย
เมื่อกี้
ได้ได้ได้
กูได้แล้วว่าจักมาจักไก่ยอเงีย
เออ
ลงมาสิ
<laughs> ลงมาพี่แล้ววะ
กินในใจในตารางนะ
กินได้ใช่มันบ่ได้มีเตียงมีเติง
อันนี้เดียว
โอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาค้อมป้าไม่เท่าขึ้นมา
ได้ยะ
ไว้ในน้อย ให้เลิกกันนั่นทุกกระยุ่งทั้งคน
เออ <laughs> สู้กันอยู่ทั้งก้นเนาะจ๊ะ เอาเราเด้อเอาแม่ตู้แล้วไปอยู่เฮาสิถ่ายคลิป
บ่มาพี่
มาพี่เหรอ
โอ้ยรำคาญลูกนั่ง
พุ่นนะ
สบาย
สิมากินในหลุมนี้
กินในหลุมนี่นี่
ผู้พักขะแยงเป็นโคนอยู่
พักกระแย่งกระยามาเลยเชะ
<laughs> มา
อยู่พี่แหละตารางแหละ
ขึ้นมาได้บ่คันใดสีขันนะ
บ่
อืม
ปล่อยขึ้นบ่ได้ขึ้นได้ก็บัดแล้วไปนั่งก็
นางยากอีก
นั่งยากอีก
บ่ได้หย่อนแข้งหย่อนขา
เออ
เออ
ขอบใจเด้อเรน
หลาน
หลานแล้วสายตู้ลงมาได้อยู่บ่
โอ้ยเหยียบ <laughs> เหยียบหมูเหยียบม้าสนั่นอยู่
เชะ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 
ปีเตอร์
ปีเตอร์เพิ่นก็ได้
เอ้ย
ถือมา
ท่านว่าขนาดบ่ บ่ท่านเกลือเขาเขาน่ะทั้งเห็ดกิน
เขาอย่าอักแล้วเขาก็
โอ้ถ้ากับ ขึ้นมาแต่ฮดพักแล้วก็มาเห็ดกิน
แม่น แม่นนั่นแหละ
มาว่าเอาหญ้ามาย่างแต่เดินแค่
มาลิ้นเลยคนบ่มีวิ
<laughs>
จะได้เอาคนนี้อยากมาหลินมาละ
ตู่ส่วนแล้วก็ ร้านละเมื่อแม่บักออดแล้วก็อยู่บ่ได้แล้วก็เลาะเวิร์นอยู่เล่าว่ะ แล้วก็เงาคือกัน
ว่า ว่า
มาแห่งกับต้นหน่อยเหยียบห่างเหยียบห้าง
ขึ้นได้บ่นี่
ได้
ปีเตอร์ปี
แล้วแห่งแข็งแห้งกว่าเจ้าไผเกิดก่อนเกิดหลังนี่สองดองนี่
โอ้ยก็ข่อยละก่อน
เฮ้ <laughs> ตู้นั่นก่อน
เนี่ย
เท่าได้แหละเจ้านะ
74
74อีแม่ได้สะ
ห้อย
อีแม่ก็ว่า74แหละเราอะ
แน่โทกันจ้ะ
บ่แม่นเล่าลงอายุบ่ซะอีแม่นี่เราว่าละ 73 74 แหละ
ย่านได้ลูกที่เนาะอาเนาะ โน้ย
โอ้ยยันหาว่าปีท้ายปีเกิดก่อนคือกันกับมัน
เจ้าเบิดโตเจ้าอยู่บ่
เบิด
อย่ามา
คงยังเลยละ
กระยามาแหละนางเต้นไปแล้ว
ของหมอนไว้เครื่องเฮ้ยถ้าแม่เราขึ้นเที่ยงเราบ่อยากขึ้นเที่ยงเราขึ้นบ่ได้เรา
ยามัน ปล่อยบ่อยากขึ้น
เออ
ปล่อย
ก็เพิ่นสิเอิ้นกันเฮ้ยนะพี่น้องเอ้าพี่น้อง <laughs> ลูกเอื้อยลูกน้องบ่แม่
เออ
เอามาเอากัน
คอยก็เป็นลูกอ้าย
เฒ่าแม่นี่เฒ่าแม่นี่เป็นลูกอ้ายของแม่ตู้
เออ
เออ
อาแม่ตู้อัน
ลูกอ้ายของเด้อเดี๋ยว
ลูกอา
แม่ของแม่ตู้นี่เป็นน้อง
อาแม่
สาวของพ่อเจ้า
ของพ่อ
เออ
เออ ลูกเอื้อยลูกน้อง
เบิกว่าบ่แม่นสิคดได้
น่าเดียดเดียดเดียด
อ้าวทั้งนักกะโคตรบ่ได้อ้าวพากันเหยียด
เดียดเดียดแข่งกินนี่ไผในที่เขามา
เดี๋ยวแข่งกินรอด เอากินกิน
เข้ามาชูเข้ามานี่
มา
ข่าวนะแม่
เข้ามาอีกหน่อย
เอาครับครับ
เออนางอะไรอ่ะ ผู้ไทยกล้องบ่พากินกิน
เดียรถ
<laughs> เขาถ่ายกล้องเอาว่ากิน
เอออ่ะ
บ่ท่านกินแล้ว
แต่งร้านเราบอกทางเทิง
แต่งแล้ว
แดงแล้วเขาก็พัน
เขากินแล้ว
เขากินเลยดิหนุ่มๆ
โม ป้อนใส่ปากบักคอมน่ะเด้อ
อยู่เอาก้างเด้อสิ
ป้อนเนาะ
ป้อนน้องแน่ เขาก็กินนำกันนะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวกับลาบปลา
เออ
มาเด้อเนี่ยลูกเนี่ยหลานกินข้าวนะแม่เด้อมา เถียงหน้าลูกชายเนี่ยลูกชายกลางอันนี้
ลูกผู้ที่สอง
ผู้ที่จองมาเจาะผลโจกน้องโจกในเดี๋ยวมาคืออยากมาอยู่เฮือนไรกะอืดมิแต่นอนกับนอนกึ่งดึงกึ่งดึงกินแล้วนอนปานกล้วยตู้
เออ <laughs>
กินข้าวนะแม่เด้อเนี่ยลูกเนี่ยหลานผู้หนาผู้ตาเด้อทางใต้ทางเหนือ
เออ
สบายดีลูกหลาน
กิน
กิน
หมอเลยมากินได้
ได้ แต่แนวกินได้เลย
น้ำพริกประดงประเด้ง
พริกก็นำลงไปแล้ว
นำลงไป
แหนวเว้ยกูกินย่างกับพริกคือเก่า มันเบิดนี่เหรอ
<laughs> อีแม่คือกันนั่นแหละแล้วจนบอกคล่ำเอาไปมากินก็เจ็บบ่กินก็เจ็บเราอะ
กูเมื่อยพลัง กินก็คือเก่าบ่กิน
บาดจากเจ็บน่ะบ่ได้กินหยังพิษก็เจ็บ
พริกเจ็บกิน
แล้วก็น้ำ
มาเด้อ
อืม แซ่บหลาย
เออแซ่บหลาย
อันนี้ต้มหัวปลา ลาบปลาอันนี้ผัก กินไม้มะเขือน้อย
เจ้ากินบ่ดิบน่ะ แม่
นี่เด้อ
ว่าแม่
เขาบ่อยาก
เขาบ่อยากเราบ่กินดิบหยังว่าส่วนหลายเราสิกินสุก
กินโลดนะ
เมื่อคืนนี่ก็แกงหอยเลย ว่าจะให้เด็กน้อยเอาหอยกับป้าไปหา
ถ้าว่าครั้งแรกในชีวิตได้อีแม่เรามากินข้าวอยู่เถียงนาร่วมลูกไผ่นี่พัดแต่
เถียงตะกี้คุณแล้วอันนี้จะออกมาเห็ดได้
เพิ่นอันได้ลูกไผ่เนี่ยฮะกลับมาเธอดีแล้วมากินข้าวร่วมลูกไผ่ครั้งแรกในชีวิต
ความมันก็
11 ปีผ่านมาบ่
เออ11 ปีผ่านมาฮะก็ได้กินข้าวร่วมผ้าอยู่เถียงนาลูกไผ่ของเราบ่ได้คอยมามีแต่ลูกไผ่เมื่อยามเมื่อส่งนะอยู่แนวกิน เราเองน่ะ เราเหมือนสิไปใส่
หลาน อันนี้จักมือใดมือหนึ่งแล้วจะมันจะขึ้นจากมาเนี่ยมา
เออ
ไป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 กูอยากเมื่อ
ว่าแม่นเพิ่นเหงาแฮงลูกสาวบ่อยู่ <laughs> เพิ่นง่วงเหงา
เหงานะ
อันนี้เจ๊กแห้งหายเมื่อคืน
<laughs>
ไปอยู่น้ำกันน่ะ
บ่ได้ถือกัน
ป่องแป่งว่าคอยกันกับพิษเว้าแห้งกับพิษ
เออ
คอยเมื่อมาหายเขา
เขาเราบ่ได้หายน้ำโตวะดิ
เขาละนาจนตะแหละตะแหละตะแหละ
ผู้สิเมื่อกับผู้สิ
<laughs> เออ
นั่นมันบ่คือกันได้หยัง
ผู้อยู่กับผู้ไปมันเราบ่คือกันติ
แต่ผู้สองตัวกัน
เขาผู้ไปเขาละหนาซื่นตาบานเขาละ เว้าหัวสะอิกสะอ้อยอยู่
ห้อยผัวไผเมียมันเนาะ
เจ้าพอดว่ามาให้กระซื้อกระสือเป็นผีบ้าวะ
ผัวไผเมียมันเฮ้ยก็ไปแต่ละ ไปเห็ดละเหตุการณ์ก็ไปเห็ดทางเดียวกัน
อืม
เห็ดน้ำผักน้ำหลัดน้ำหลวงก็เห็ด บ้านเดียวกันเนาะ ก็ชื่นแหละเพื่อนเขากับปุ๊กเรื่องของท่านก็คือ
ใช้แทน เมื่ออยู่น้ำเพิ่น
สิมีไผ
คือว่าสิเอาอันนั่งหนึ่งไปอยู่
บ่นะไผสิไปนำพ่อแม่เขาก็มีเขาได้สิไป
ไปค่ะ
เพื่อนเขากับท่านได้ขึ้นบอกผมเว้ย เห็นบ่แล้ว
ก็สิไปบ่อยากได้อีเมก็บางครั้งเมื่ออยู่น้ำพอได้ปากก่อน
อืม
โอ้ยร้านเพิ่นก็จะกินเมื่อหรือเปล่า
โอ้ยเจ้าก็สิให้ได้ติ
มันก็บ่หายแล้ว
กินแล้วแล้วแม่อยู่เทิงน่ะ เด็กๆน่ะ
กินหลายได้
หัวหมก
เฮากินหลายได้เฮา
อีร้อยอิ่มแล้ว
กินเลย
เออ
อย่ามากินน้ำยาดิ กินแล้วอยากกินแล้ว
มานะแม่กินน้ำยา
เอามาโลด
เอาคลิปวิดีโอนี้จบสำนี้ก่อนพี่น้องพบกันคลิปหน้าขอบใจทุกๆท่านที่เขามารับชมคลิปนำ
นั่นไปขอของยาไปลูกหลานไป
สำหรับคลิปนี้สบายด
บางีทีก็ตู้เฮาอยู่เฮือนเหยียดแข้งเหยียดขากิน ลงมาตาราง